สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับพบกับครูเช่นเดิมครูปรัชญากรอินวันนะครับในครั้งนี้เป็น อี พี ที่ห้าครั้งนี้เป็น อี พี ที่ห้าในหน่วยที่สี่ธุรกิจเพื่ออาชีพนะครับในหน่วยที่ห้านี้จะเป็นการต่อยอดจากการทำแบบฝึกหัดในหน่วย อี พี ที่สี่นั่นเองนะครับเป็นแบบฝึกหัดครั้งที่สองหลังเรียนครั้งที่สองนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับทดสอบดูซิว่าเราจะมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนอ่ะเป็นข้อหกข้อต่อไปเลยนะข้อหกเพราะเหตุใดธุรกิจต่างๆจึงต้องมีการจัดทำโฆษณา เพราะเหตุใดธุรกิจต่างๆจึงต้องมีการจัดทำโฆษณาเพราะอะไรครับ หนึ่ง เพราะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลให้ผู้บริโภครู้จักและตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการ สอง เพราะเป็นการกระจายสินค้าหรือบริการไปให้แก่ผู้บริโภคได้ง่ายและรวดเร็วที่สุด ข้อสาม เพราะเป็นการสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้บริโภคเมื่อมาซื้อสินค้าหรือบริการ ข้อสี่ เพราะช่วยลดงบประมาณในการว่าจ้างพนักงานมาทำงาน เพราะเหตุใดธุรกิจต่างๆจึงต้องมีการจัดทำโฆษณานะอ้าวให้เวลาสามวินาที หมดเวลา เพราะเหตุใด เพราะเหตุใดธุรกิจต่างๆจึงต้องมีการจัดทำโฆษณาตอบคือข้อหนึ่งครับเพราะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลให้ผู้บริโภครู้จักและตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการเพราะการโฆษณาเนี่ยเป็นรูปแบบของภาพข้อความหรือเสียงเนี่ยเป็นสื่อที่มีสิ่งที่มีโอกาสโน้มน้าวชักจูงให้ผู้บริโภครู้จักและตัดสินใจในการซื้อบริการหรือการรับบริการจากเรานั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ด ถ้านักเรียนมีคู่แข่งทางธุรกิจจะทำอย่างไรเพื่อให้สินค้าและบริการของตนเองเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคมากกว่า หนึ่ง ปรับปรุงสินค้าและบริการให้เหนือกว่าคู่แข่งทางด้านคุณภาพและราคา สอง ตั้งร้านค้าที่มีขนาดใหญ่กว่าคู่แข่งและอยู่ในบริเวณเดียวกัน สาม โจมตีคู่แข่งโดยใช้สื่อโฆษณา เปรียบเทียบสินค้าและบริการและข้อสี่แจกของที่ระลึกให้แก่ผู้บริโภคมากกว่าคู่แข่ง ถ้านักเรียนมีคู่แข่งทางธุรกิจจะทำอย่างไรให้สินค้าและบริการของตัวเองเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคมากกว่าอ่ะสามวินาที อ้าวตอบได้หรือยังถ้านักเรียนมีคู่แข่งทางธุรกิจจะทำอย่างไรเพื่อให้สินค้าและบริการของตนเองเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคมากกว่าตอบคือหนึ่งครับที่ถูกที่สุดคือข้อหนึ่งปรับปรุงสินค้าและบริการให้เหนือกว่าคู่แข่งทางด้านคุณภาพและราคานั่นเองเพราะอะไรเพราะจะได้รับการยอมรับและการไว้วางใจครับความภักดีจากผู้บริโภคในการซื้อสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่องนั่นเองนักเรียน ต่อมา ข้อที่แปดธุรกิจช่วยลดปัญหาอาชญากรรมได้อย่างไร ธุรกิจช่วยลดปัญหาอาชญากรรมได้อย่างไรนะครับหนึ่งเมื่อคนมีงานทำมีเงินใช้จึงไม่ก่อ ปัญหาอาชญากรรมสองธุรกิจสามารถว่าจ้างพนักงานดูแลรักษาความปลอดภัยได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสามการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในอาคารที่ประกอบธุรกิจช่วยลดปัญหาอาชญากรรมได้และข้อสี่เมื่อบุคคลในธุรกิจได้รับการฝึกอบรมก่อนทำงานจะช่วยลดปัญหาอาชญากรรมได้ธุรกิจช่วยลดปัญหาอาชญากรรมได้อย่างไรเอาสามวินาทีครับนักเรียน ปิงปองธุรกิจช่วยลดปัญหาอาชญากรรมได้อย่างไรตอบคือหนึ่งครับเมื่อคนมีงานทำมีเงินใช้จึงไม่ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมเฉลยนะครับเพราะว่าเมื่อคนมีงานทำนะมีเงินเก็บมีรายได้ไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะไปก่อปัญหาอาชญากรรมนะครับเพราะว่าเรามีเงินเรามีรายได้นี่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิตนะครับจึงไม่ทำให้ไม่เกิดไม่อยากมีไม่อยากได้จนต้องก่อปัญหาอาชญากรรมเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนั่นเองนะครับ ข้อเก้า คุณลักษณะที่จะทำให้ผู้ประกอบธุรกิจสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ตรงกับข้อใด คุณลักษณะที่จะทำให้ผู้ประกอบธุรกิจสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ตรงกับข้อใดข้อหนึ่ง มีไหวพริบข้อสองรู้จักตนเองข้อสามมีความอดทนและข้อสี่มีความเป็นผู้นำคุณลักษณะที่ทำให้ผู้ประกอบธุรกิจสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีตรงกับข้อใดสามวินาทีครับนักเรียน ปิงปองหมดเวลาคุณลักษณะที่จะทำให้ผู้ประกอบธุรกิจสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ตรงกับข้อใดตอบคือข้อหนึ่งครับมีไหวพริบนะเฉลยเพราะการมีไหวพริบเนี่ยคือความสามารถนะครับในการคิดแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วและมีเหตุผลสนับสนุนให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะนี่คือคุณลักษณะสำคัญคือมีไหวพริบนะครับนักเรียนอ้าวข้อสิบแล้วข้อสุดท้ายแล้วครับข้อสุดท้ายแล้วข้อสิบนะข้อใดแสดงถึงการมีจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจข้อสิบข้อใดแสดงถึงการมีจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจ ข้อหนึ่งบำบัดน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลอง ข้อสอง ผลิตสินค้าต้นทุนต่ำและขายให้ผู้บริโภคในราคาสูงข้อสามเลิกจ้างพนักงานโดยไม่บอกล่วงหน้า หรือข้อสี่หลีกเลี่ยงการเสียภาษีข้อใดแสดงถึงการมีจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจสามวินาทีเริ่ม ปิงปองหมดเวลาข้อใดแสดงถึงการมีจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจตอบ ข้อหนึ่งครับบำบัดน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองเพราะอะไรเพราะเป็นการปฏิบัติตนที่คำนึงถึงผลดีผลเสียต่อประชาชนสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับจึงถือว่าเป็นการทำประโยชน์ต่อผู้อื่นและมีความรับผิดชอบนั่นเองเอาถูกกันกี่ข้อแล้วถูกกันข้อครับทั้งหมดทั้ง อี พี ที่สี่ถูกกี่ข้อ อี พี ห้าถูกกี่ข้อนะครับสรุปรวมและบอกหน่อยซิบอกครูใต้คอมเมนต์หน่อยว่านักเรียนได้คะแนนกันเท่าไหร่นะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนใครผิดข้อไหนกลับไปทบทวนทำความเข้าใจเปิดหนังสือแล้วก็ทบทวนร่วมไปนะครับในการเรียนในวันนี้นักเรียนหวังว่านักเรียนจะได้ นะทดสอบตัวเองว่ามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับในครั้งนี้หน่วยที่สี่ก็จบลงไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในหน่วยถัดไปในหน่วยนี้ครูก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ